จะไปไหน โอ
เอ้ยงงงงง้ งงงโอ้วัดอะไรก็ไม่รู้สวยมากเลยวัดอะไร
หาดับเสื้อ
ฮะ
หาดับ
อ๋อเดี๋ยวจะไปบินกันพรุ่งนี้อ่ะ พรุ่งนี้เราจะไปบิน พรุ่งนี้จะไปบินกันบนนี้นะครับผมกิจกรรมพรุ่งนี้เราจะไปบินกันบนนี้พาราวอเตอร์นะครับผมพรุ่งนี้ วันนี้ล่องน้ำทั้งวันคืนนี้ปาร์ตี้หมูป่า ปลาแม่น้ำโขงเขาสั่งมาแล้ว17 โล กินให้หมด เจ้าภาพบอกกินให้หมด17 โล มีปลาคังปลาบึกครบเลยครับผม17 โลทั้งหมด
ฝั่งนี้เป็นฝั่งสปปลาว บนนะ
สป.ลาวอ๋อมีสกายวอล์กด้วยใช่ไหม
อันนี้ลาว
อากาศดีมากเลยอ่ะ
อันนี้ลาว
นี่จะ 4 โมงแล้วนะอากาศดีมากเลย
อันนี้
ไป
อืม